ตัวนี้สตาร์ทเครื่อง
ออกหนึ่งออกสอง ไอ้เสียไอดีเหรอ
นี่ของแอร์
อะไรเนี่ย
จำไม่ได้แล้ว
อยู่อยู่นี่แหละ
เขียนแล้ว
กุญแจ
ไอ อี ซี
อันนี้เรื่องนี้ไม่รู้จะสตาร์ทเครื่องเรื่องนี้กล่อง อี ซี ยู
คือทั้งหมดเนี่ย
ต้อง มันเดี๋ยวเดี๋ยวในฟ้าจะดูจะดูเบอร์เนี่ยมันจะรู้
ทั้งหมดนี่ไปกล่อง ซี ยู อยู่แล้ว
ไอไอเบอร์นี้
ฟิว รีเลย์ รีเลย์รีเลย์
รีเลย์ รีเลย์ปุ๊บเบอร์สามตัวเลขข้างหน้าสามแสดงว่าเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า
อาร์ อีรีเลย์
อืม
นะครับของ volvo มันจะแบ่งไว้หมวดสองนี่เครื่องยนต์หมวดสามไฟฟ้าหมวดสี่เรื่อง power หมวดหมวดสุดท้ายหมวดเก้าเรื่อง
มี มีแปด
ไฮดรอลิกนะครับมันมีแปด
มีเก้าอ๋อ แบ่งเป็นหมวด
แปดเก้าถ้าเก้าก็เรื่องไฮดรอลิกควบคุมไฮดรอลิก เดี๋ยวเรียนในฟาร์มจะบอก
ครับ
มีแปด
คือแบ่งเป็นหมวดหมวด
เป็นหมวดนะครับถ้าเราอ่านรหัสตรงนี้ได้ก็ก็รู้
เออ สัญลักษณ์เขามี อืม เดี๋ยวขอดูตัวอย่างคือ นี่
นะตรงนี้ก็อย่าเวลาไปฉีดน้ำก็อย่าไปฉีดน้ำ ฉีดน้ำ
ที่กล่องใช่ไหมครับ
มีควบคุมอยู่ตัวนี้ตัวเดียว อี ซี ยู
อันนี้สำหรับเครื่อง สำหรับตัวรถอยู่ข้างหลัง
ไม่ซียูก็สองสองตัวไป
ตรงนี้จะเป็น junction สำหรับ pilot ต่อที่ต่อ
ตัวต่อ
ชุด control
เรา control มาปุ๊บมันยิงไปนี่ยิงไปนู่นยิงไปนี่
เป็นตัว ต่อข้อต่อ
เขาต่อไฮดรอลิก
ต่อเลยสลับ pilot จะไปยิง spool นี่ที
เท่าไหร่พี่นี่เรากำลังเรียนอยู่หกล้านนะ
คันนี้หกล้านเหรอ
หรือเก้าล้าน
สามล้านกว่า
สามสามล้าน
สองล้านหกล้านสองสองคัน
สามล้านกว่า
อ๋อตัวตัวแล้ว
ถ้าพี่มีหกล้านจะให้สองคันเลยวันนี้
ยังไม่
สามห้าศูนย์ใช่ไหม
ยังไม่รวมแวตด้วย
ไม่รู้
นี่สองหนึ่งศูนย์สามล้านกว่า
ค่าขนส่ง
ไอตัวสามห้าศูนย์ตัวที่แล้วที่โชว์
อาจารย์แล้วแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนครับแอบดูหน่อย
นั่นหกล้าน
ห้าสิบตัน
เขา
ทางขึ้นบันได ซื้อได้ปัญหาเวลาเคลื่อนย้ายรถ
อันนี้เป็น sprocket sprocket นะครับ sprocket จะเป็นฟันคี่ทุกอัน
อ่านภาษาอังกฤษแน่
จอดไม่เป็นไรใต้ต้นมะขามมีอยู่
สิบเก้าสิบสามเนี่ยนะครับไม่ว่า sprocket อะไรจะเป็นคี่
ทุกยี่ห้อเหมือนกัน
ทุกยี่ห้อ
ไปยังไง
เหตุผลเนี่ยเหตุผลเพราะว่า มันจะข้ามฟันนะครับไอตัว sprocket ตัวนี้เห็นไหมมันกินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่กินใช่ไหม
อืม
อีกรอบมันจะมากินตรงนี้กับนี้ครับ
อืมครับครับ
เพราะฉะนั้นมันหมุนสองรอบมันจะถึงจะครบฟัน แล้ว